สกัดกั้นการหลบหนีเข้าเมืองและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนทางด้านศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลภาคสามหรือศรชลภาคสามได้ประสานความร่วมมือศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดระนองส่วนที่กำลังร่วมกับศูนย์ประสานงานประมงชายแดนทางทะเลไทยเมียนมาหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเรือเร็วออกไปตรวจสอบเรือสินค้าเข้าออกที่มาจากเมียนมาค่ะพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ทางผู้ประกอบการที่มารอรับสินค้าและลูกเรือชาวเมียนมาซึ่งมากับเรือสินค้าบรรทุกสัตว์น้ำและสินค้านำเข้าอื่นๆว่าเข้ามาถูกต้องหรือว่าทำตามกฎกติกาที่ทางจังหวัดและจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาได้ตกลงร่วมกันหรือไม่ซึ่งข้อตกลงนะคะคือห้ามลูกเรือผู้ควบคุมเรือทั้งหมดที่มาจากเมียนมาที่บรรทุกสินค้าทุกประเภทห้ามขึ้นบนฝั่งโดยเด็ดขาดถ้าหากต้องการสิ่งใดให้แจ้งผ่านผู้ประสานงานชาวไทยในการซื้อสินค้ากลับลงเรือและเมื่อลงสินค้าเสร็จก็ต้องรีบออกจากพื้นที่ทันทีถ้าหากมีการตรวจพบว่าได้มีการกระทำผิดข้อตกลงทางการไทยจะประสานทางการเมียนมาให้ดำเนินการกับเรือบรรทุกสินค้าทันทีค่ะและไม่ให้เรือที่ทำผิดเข้ามาส่งสินค้าอีกต่อไปซึ่งจากการสุ่มตรวจสอบเรือสินค้าทุกลำมีหนังสืออนุญาตและทำตามกฎกติกาที่ถูกต้องเพราะว่าทุกคนเข้าใจถึงความเสี่ยงการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันเป็นอย่างดีค่ะ